สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุที่สอบถามมาผ่านกระทู้ถามขออนุญาตเอ่ย ถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุท่านวางคำถามไว้นะคะ ค่ะที่กระทู้ของกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.นะคะค่ะก็ผอ.น้อยขออนุญาตมาตอบให้กับทางผู้ที่ส่งคำถามมาค่ะคำถามท่านถามว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไป ของผู้สูงอายุรายหนึ่งจะได้รับในเดือนไหน ค่ะจะได้รับในเดือนไหนซึ่งผู้สูงอายุรายนี้เกิดวันที่ 27 ธันวาคม 2474 เกิดวันที่ 27 ธันวาคม 2474มา ท่านจะอายุ 90 ปี ท่านอายุ 90 ปีในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ค่ะ 90 ปีในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ค่ะการปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดมาทวนขั้นบันไดสักนิดหนึ่งตามช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปีรับเบี้ยยังชีพ 600 บาท 70 ถึง 79 ปีรับเบี้ยยังชีพ 700 บาท 80 ถึง 89 ปีรับเบี้ยยังชีพ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท ค่ะการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพตามขั้นบันได ไม่ว่าจะปรับจาก 600 เป็น 700 จาก 700 เป็น 800 หรือจาก 800 เป็น 1,000 บาท จะปรับตามปีงบประมาณ จะปรับตามปีงบประมาณสิ้นปีงบประมาณก็คือ 30 กันยายนของปีนั้นๆเริ่มปีงบประมาณใหม่ก็คือตั้งแต่ตุลาคม ของปีนั้นเป็นต้นไปเป็นปีงบประมาณใหม่ไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดค่ะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใดเป็นปรับตามปีงบประมาณในระหว่างปีนี้จะไม่มีการปรับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจก็คือท่านที่สอบถามมาท่านอายุ 90 ปี ท่านอายุ 90 ปีในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2565 นะจ๊ะ ค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท ในปีงบประมาณ 2566 ก็คือท่านจะได้รับ 1,000 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไปค่ะ สิ้นปีงบประมาณก็คือ 30 กันยายน 2565 อันนั้นคือสิ้นปีงบประมาณ 2565 ปีงบประมาณ 2566 เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นให้ท่านไปตรวจสอบดูนะจ๊ะว่าท่านที่สอบถามมานี้ก็คือเกิด 27 ธันวาคม 2474 ถ้าตามที่ท่านส่งวันที่มา 90 ปี ในวันที่ 27 ธันวาคม 2564 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับ 1,000 บาท ก็คือจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยนะจ๊ะว่าจะได้ปรับในช่วงไหน เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ